สวัสดีครับ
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 ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ WakeUpThailand นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆที่นี่ทาง Voice TV ครับสวัสดีครับอาจารย์ศิโรตม์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชูวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ก็คำถามของเรานะครับที่มีกับท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเกี่ยวกับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะในการรักษาตำแหน่งของท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าคุณเชื่อว่าสสพรรคเล็กจะยอมร่วมมือกับ พรรคการเมืองซึ่งเป็นฝ่ายค้านในการโหวตล้มประยุทธ์นะฮะในศึก อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่คนก็โหวตเข้ามากันเยอะนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เชื่อ นะฮะไม่เชื่อคืออันนี้ 88% บอกว่าไม่เชื่อแค่เหมือนเป็น ขู่ๆนะฮะเรียกร้องความสนใจเฉยๆ แล้วก็
ก็ พอจะทำให้การเมืองมันมีสีสันขึ้นหน่อยนึง
มันมีสีสันขึ้นหน่อยหนึ่งเหมือนกับว่ามันมีอะไรซึ่งแบบน่าตื่นเต้นนะว่าเดี๋ยวฝ่ายค้านจะได้พรรคจิ๋วพรรคเล็ก
จะบอกว่าแฟนคลับ Voice ไม่เชื่อว่าฝ่ายค้านมีน้ำยาคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
หรือเขาไม่เชื่อว่าพรรคเล็กๆเนี่ย
มัน
มีศักยภาพระดับนั้นป่ะที่จะกระโดดมาแล้วก็
ไม่แต่นี่มันคือสิ่งที่เพื่อไทยเขาบอกเขาจะไปคุยนะ
คุย
เอาเหรอ
ถ้าคุณ
ไงแต่คนไม่เชื่อไง
อ้าวทำไมไม่เชื่อ
นี่ไม่รู้เขาตอบ 88%
อ๋อผมมองว่าเป็นไปได้เพราะคนที่เปิดเรื่องนี้คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ซึ่งบางคนก็อาจจะไปคิดว่าเขาแค่พูดสนุกสนุกหรือเปล่าเพราะว่าแถลงข่าว
ไม่คุณหมอชลน่านก็บอกว่าก็ต้องคุยกับพรรคเล็กคือการคุยปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะการคุยปกติอยู่แล้วโดยเฉพาะพรรคเล็กที่ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ร่วมรัฐบาลแบบเต็มร้อย
อ๋อ อ่า อืมอืม
ว่างั้นเถอะมันก็มีถ้าจะล้มรัฐบาลในระบบสภาเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบนี้แหละ
ใช่ใช่
ก็เป็นเรื่องปกติ
มัน
ปัญหาคือคนไม่เชื่อว่าพรรคเล็กจะมาเข้าข้างฝ่ายค้าน
ก็มีใช่ใช่เพราะว่าคนยังเชื่อในแบบความขลังของบิ๊กตู่บิ๊กป้อมอะไรพวกนี้อยู่ว่าเขาจะไม่แตกกันแล้วก็จะคุมเสียงได้อยู่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็
ครับคือแล้วก็แหมถ้าฝ่ายค้านเขาไปร่วมพรรคเล็กไปร่วมกับฝ่ายค้านก็เท่ากับตัดอนาคตตัวเองด้วย
ไม่ได้กลับมา
ไม่ได้กลับมาพอรัฐบาลไม่มีแล้ว คุณจะไปต่อสายอะไรยังไงอ่ะ
ก็พรรคเล็กก็รวมตัวตั้งเป็นพรรคใหม่ดีเป็นพรรคเล็กหลายๆคนรวมๆกันสัก10
ใช่ใช่
คน
รวมกันเป็นพรรคขนาดกลาง
เออ ขนาดกลางอะไรก็ได้ก็แบบมีอะไรนะพรรคครูไทยพรรค ไม่รู้ว่าพรรคไหนมั่งไงก็รวมๆกัน
หาทางอยู่ต่อ
เออ
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพลเอกประยุทธ์
ใช่
นะครับ
ปัญหาคือรวมกันเนี่ยรวมได้ไม่ยากหรอก
อ่า
แล้วรวมแล้วชนะหรือเปล่า
แล้วคนเลือกหรือเปล่าด้วย
ก็ ขอปาร์ตี้ลิสต์สัก2-3ที่ก็อาจจะพอได้ไงใช่ไหมแบบ
ใช่นะฮะ
สมมติมีคนพรรคเล็กสัก8พรรคมีคนรู้จักพรรคคนละหมื่นอย่างเงี้ยได้สัก 80,000 คะแนนก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ
อืม ครับ
ก็ทีนี้พอมันเป็นพรรคเล็กเนี่ยมัน10 คนใช่ไหมมันได้ 2-3 ที่แล้วใครได้อะ
อืม
คนอื่นก็ไปเป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษา
จัดสรรโควต้า
ผู้ช่วยดำเนินการไป
อ่า นี่อาจารย์ศิโรตม์หาทางออกให้กับเขาเผื่อเขาสนใจ
จริงๆจริงๆ คืออย่างน้อยต้องได้อะไรบ้างไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ผมว่าเล่นเกมนี้น่าจะดีเพราะว่าเกมปัจจุบันมันเล่นไม่ได้แล้วในกติกาใหม่ไง
ฮะใช่ ครับ
มันทำไม่ได้อะ
ก็คือต้องต่อรองให้เป็นหน่อย
เออ
นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ปรากฏว่าก็มีรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลในการประชุมครม.เมื่อวานนี้ซึ่งเขาบอกว่าก่อนประชุมครม.พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ก็ได้ หารือนะฮะหารือกับพลเอกอนุพงศ์แล้วก็พลเอกประวิตรในห้องพักรับรองนะครับซึ่งติดกับห้องประชุมครม.อันนี้คือจากรายงานข่าวเมื่อวานนี้ แล้วปรากฏว่าบรรยากาศในการประชุมครม.ก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าราบรื่นดีพลเอกประยุทธ์ค่อนข้างอารมณ์ดีมีการทักทายรัฐมนตรีทั่วห้อง แล้วก็มีการเกาะกลุ่มพูดคุยกับรัฐมนตรีอย่างเป็นกันเองนะฮะ แล้วก็ในห้องอาหารเนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับรัฐมนตรี นะครับอย่างเช่นคุณวราวุฒิศิลปอาชาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ส่วนพลเอกอนุพงศ์เนี่ยนะฮะไปร่วมรับประทานอาหารกับรัฐมนตรีอีกโต๊ะหนึ่ง นะฮะแล้วก็สื่อก็สังเกตว่าพลเอกประวิตรเนี่ยไม่ได้อยู่ร่วมรับประทานอาหาร ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ดี ผู้สื่อข่าวก็ พยายามถามถึงความรู้สึกของพลเอกประยุทธ์ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีการ ซื้อตัวสส5ถึง30 ล้านบาทอะไรเงี้ยเพื่อล้มรัฐบาลอะไรเงี้ยพลเอกประยุทธ์จะบอกว่าอย่างไรพลเอกประยุทธ์เขาบอกว่าผมไม่หวั่นไหวผมจะทำให้ดีที่สุดส่วนเรื่องนายกคนนอกอะไรเงี้ย นายวิษณุเครืองามเนี่ยก็บอกไปแล้ว ผมไม่ได้ตอบอะไร นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนายกรัฐมนตรีก็เท่าที่สื่อรายงานก็คือนายกบอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาสิ ใครจะพูดอะไรก็ได้เรื่อง5ล้านถึง30ล้านบาทเนี่ย เรื่องที่มีการ
แต่ไอ้5 ล้านถึง30 ล้านเนี่ยมันรัฐบาลปั่นเองผมไม่เคยได้ยินว่ามีใครเขาพูดเลยนะ
ฮะ มันตกลง
มันไม่มีใครเขาพูดแล้วนะอยู่ดีประยุทธ์พูดขึ้นมาเองแล้วนักข่าวทำเนียบไปเอาจากไหนไม่รู้แล้วประยุทธ์ก็รับลูกด้วยไง
มัน แต่มันเริ่มจากสื่อนะ
ก็ใช่ไง
มันเริ่มจากคุณไตรรง
เออ
อ๋อคุณ
สุวรรณคีรี
อ๋อโพสต์ไอ้คนคิดเรื่องนี้เหรอ
เออ
ใช่ก็พูดเรื่องนี้แหละว่าจะล้มรัฐบาลด้วยการซื้อหัวละ5
ใช่
ถึง 30 ล้านบาท
เออ
แล้วสื่อก็เล่นต่อเลย
อ๋อ
เออซึ่งจริงๆในแง่การทำข่าวเนี่ยคือผมพูดจริงๆนักข่าวทำเนียบก็ทำงานดีแต่ผมคิดว่างานนี้นักข่าวทำเนียบเหมือนเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลปั่นมากเกินไปนะคืออยู่ดีคุณไตรรงค์ไปบอกว่าคนนู้นคนนี้ซื้อเนี่ยคุณไตรรงค์เกี่ยวอะไรคุณไตรรงค์ไม่ได้อยู่ในสภาด้วยซ้ำก็ใช่ไงแต่วิธีพูดอย่างนี้มันเป็นการพูดในเชิงแบบทำลายทางการเมืองไงว่าแบบไอ้พวกล้มรัฐบาลเป็นแก๊งหาตังค์อย่างเงี้ย
เล่นต่อเลย แต่เขาก็ไม่ได้พูดชื่ออะไรใช่ไหม คนใหม่
เออคือแบบคือคุณไตรรงค์ก็ผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าหลังๆนี่ผมว่าคุณไตรรงค์พูดแบบนี้มันคือถ้าพูดแบบนี้เรื่องใหญ่ก็ต้องมีหลักฐานนะ
แล้วตกลงแล้วตอนนี้มัน
แต่สไตล์เขาเลยคุณไตรรงค์ก็ประมาณนี้
เออ
เดี๋ยวนับก็เมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันเองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะเกิดปรากฏการณ์นี้
แหละ ไม่มี
แบบไม่มีเหรอฮะ อ๋อ
ถ้า5 ถึง 30 ล้านซื้อได้เนี่ยนะฮะจ่ายได้เนี่ยนะเขาจ่ายตั้งแต่ต้นสมัยแล้วเขามาจ่ายทำไมเหลืออีก7 เดือน
เออจ่าย แล้ว
อ๋อใช่
อย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเขาเป็นคนรู้เรื่องการดีลกับสสเขาจะบอกเลยว่าไม่มีใครเข้าใจกันหรอก30 ล้านรัฐบาลจะไปอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเหลือเวลานิดเดียว
ใครเขาจะไปคือคุณไตรรงค์แบบอะไรก็
มันไม่คุ้ม
ไม่ใช่
เงิน
ไม่รู้
คุณสมศักดิ์อย่างเดียวนะคุณอนุทินก็พูดเรื่องนี้
เออ
คือเอาเข้าจริงเนี่ยฝ่ายค้านไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้คุยอะไรเลยนะไอ้5
ครับ
ถึง 30 ล้านเนี่ย เองปั้นเองมโนเองคือฝ่ายรัฐบาลหมดเลยแล้วแก้ตัวเองก็ฝ่าย
อืม
แต่ว่านิดนึงคือมันไม่ได้ออกมาจากปากของบิ๊กบิ๊กในรัฐบาลเนี่ยมันแค่มันมาจากโพสต์ในโซเชียล
รัฐบาลหมดเลย ใช่ใช่แต่ว่าสื่อก็แหมจังหวะนี้มันก็เขย่ากันหน่อย
มันไม่ใช่เขย่าไงผมรู้สึกว่ามันเป็นการแบบ
ไม่หรอกผมว่าข่าวแบบนี้มันเป็นข่าวที่สื่อเขาอยากจะเช็คดูว่าเฮ้ยคุณหวั่นใจไหมคุณไม่หวั่นใจอะไรเงี้ยสื่อเนี่ยรู้
กลัวไหม
มันไม่ใช่เป็นการหาเรื่องด่าฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายค้านแบบหวังจ่ายล้มรัฐบาลผมรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นแล้วประยุทธ์ก็รับลูกด้วยนะเฮ้ยฝ่ายค้านจ่ายเหรออะไรอย่างเงี้ย
ว่า ก็ใช่ไงเพราะว่ามันไป discredit ฝ่ายค้านมันไป
ประยุทธ์ก็งับด้วยไง
discredit ฝ่ายค้านไงว่าใช้เงิน
มันไป discredit ฝ่ายค้านแต่ว่าในที่สุดไปมาก็ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าเข้าใจว่าตกลงคือมันก็ไม่ได้มีข้อเท็จจริงนะครับคือไม่มีการซื้อตัวสสอะไรเพื่อโหวตแค่นี้ตอนนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย ไอกระแสเรื่องนายกคนนอกอะไรที่จะมาแทนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่เปิดออกมาจากทางพรรคเศรษฐกิจไทยในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
จู่ๆทั้ง บิ๊กน้อยทั้งร้อยธรรมนัสก็พูดถึงนายกคนนอกเรื่องบิ๊กป้อมอะไรเนี่ยวันนี้มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะ
ครับ
ทนายวันชัยสอนสิรินะฮะคุณวันชัยซึ่งเป็นสวเนี่ย ก็โพสต์ใน Facebook นะฮะ ข้อความวันนี้เป็นวันหยุดนะบางทีข่าวมันช้าๆนิดนึงแต่ว่ามันมีโพสต์ Facebook ของคุณวันชัยแล้วเขาโพสต์บอกงี้เขาบอกว่า จะนายกคนนอกหรือนายกสำรองก็ตามเนี่ยนะฮะรัฐธรรมนูญ272เนี่ยมาตราเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทีนี้คุณวันชัยเขาโพสต์อันเนี้ยเขาวิเคราะห์ไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะว่ารัศมีจับ อันนี้มันเป็นประเด็นให้คนมานั่งฮือฮากันอีกไงว่าอ้าวอ๋องั้นเดี๋ยว ยังมีอีกเนี่ยไอ้กระแสเนี้ยจะไปถึงตรงนั้นใช่ไหมคุณวันชัยก็บอกว่า เขาบอกว่าเขาแบ่งเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะฮะเขาบอกว่า หากนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอันเป็นไปว่าด้วยเหตุไม่ว่าด้วยเหตุใดเช่นลาออกหรือถูกโหวตไม่ไว้วางใจหรือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่อง8ปีในระหว่างนั้นก็จำต้องหานายกคนใหม่โดยหลักแล้วก็ต้องเอานายกในบัญชีรายชื่อก่อนถ้ามาโหวตกันในรัฐสภาแล้วใครได้คนนั้นก็ได้เป็นนายกไปแต่ถ้าโหวตแล้วยังไม่ได้ ทีนี้แหละจึงจะต้องใช้ก๊อกสอง หานายกคนนอกที่มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญกำหนด ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหมอชลน่านนายพิธาวราวุฒิหรืออุ๊งอิ๊ง หรือจะเป็นบุคคลอื่นคนอื่นคนใดก็ได้เพียงแต่ต้องดำเนินการ3ขั้นตอนคือ 1 สมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่ในขณะนี้ครึ่งหนึ่งจำนวน363คนเข้าชื่อเสนอต่อประธานชวนขอให้มีมติเอานายกคนนอก 2 จากนั้นประธานต้องจัดให้มีการประชุมร่วมกันเพื่อขอมติถ้าได้เสียงมติ484เสียงก็ถือว่าที่ประชุมต้องการให้เอานายกคนนอก ต่อจากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สสจะเสนอชื่อใครเป็นนายกจะเป็นพลเอกประวิตรหรือใครก็ได้ตามที่ว่ามานั้นซึ่งอยู่ในขั้นตอนตรงนี้ ดูหน้าตานายกสำรองหรือนายกคนนอกเท่าที่เห็นในขณะนี้ถ้าไม่มีใครลอยมาจากไหนเนี่ยพลเอกประวิตรก็ดูเหมือนจะเด่นชัดที่สุดเพราะท่านเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสจำนวนมากในระดับหนึ่ง ทั้งสามารถจะประสานร่วมมือกับพรรคการเมืองเล็กและใหญ่ได้พรรคไหนไม่ร่วมก็ให้ไปเป็นฝ่ายค้านเรียกว่าเป็นรัฐบาลประสานความร่วมมือเฉพาะการแก้ไขปัญหาที่ต่างๆที่สำคัญ เฉพาะกิจนำไปสู่การเลือกตั้งด้วยความสมานฉันท์ คุณวันชัยโพสต์เหมือนชี้โพรงให้เห็นหนึ่งไม่ถึงขั้นแบบ เชียร์แต่ว่าก็คล้ายๆกับบอกว่ารัศมีจับบิ๊กป้อม
คือในแง่กระบวนการก็พูดตามกระบวนการปกติตามกฎหมายใช่ไหมก็คือคุณก็เอาตามบัญชีรายชื่อก่อนบัญชีรายชื่อไม่ได้ก็เปิดสภามีมติหานายกสำรอง
มันเกิดขึ้นได้ ฮะ
อันนี้คือขั้นตอนตามกฎหมายทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดแต่ว่าตอนจบเนี่ย คือเขาก็พูดกันเยอะว่าตกลง250สวเนี่ยเป็นของใคร เรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ชัดตั้งแต่ต้นตั้งแต่ยึดอำนาจว่าตั้งแต่ตั้งรัฐบาลว่าไอ้250สวเนี่ยใครเป็นเจ้าของ
บิ๊กป้อมบิ๊กตู่ใครสั่งได้
เป็นของประยุทธ์หรือเป็นของประวิตรเพราะประวิตรเนี่ยมีชื่อเป็นประธานหาสว ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่
ก็แปลว่าสิ่งที่คุณวันชัยพูดเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณว่าสวเนี่ยเป็นของประวิตร
แต่ว่ามันทั้ง
แล้วก็พยายามจะบอกว่าประวิตรเนี่ยมีโอกาสเป็นนายกได้
แต่เขาต้องพึ่งเสียงสวเยอะนะฮะมันไม่ใช่แค่มานิดๆหน่อยๆ
ใช่
ใช่แต่ว่าตอน
ใช่
มันต้อง 250
นั้นมันไม่เกิดภาวะการแข่งขันแล้วไงถ้าประยุทธ์หมด8
อืม
ปีก็คือเป็นต่อไม่ได้แน่ๆหรือถูกไล่ออกตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือกลับมาไม่ได้แน่ๆ
อืม อืม อืม
เขาจะไม่เหลือแล้วสวจะไม่เหลือตัวเลือก
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะไม่รู้สึกผิดถ้าไปโหวตให้บิ๊กป้อม
ก็ต้องเทให้ประยุทธ์ไอ้ประวิตร
เพราะ
เพราะมันเหลือคนเดียว
ว่าบิ๊กตู่เขาไม่เคืองแล้วถึงเวลา
อืม
ใช่ใช่
นั้น แต่ว่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือแค่เส้นทางหนึ่งแต่ว่ามันต้องมีเสียงแบบ มันเยอะนะจากสส
ฝ่ายรัฐบาลก็จะต้องได้ประมาณ
ก็เยอะ เยอะเยอะ
อืม
250ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่เอาพรรคเล็กมาร่วมพรรคฝ่ายค้านบางพรรคมาร่วมเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่มันต้องมีสสเป็นกอบเป็นกำ
มันเหลืออีก7 เดือนอ่ะ
อืม
นะฮะก็นี่คือช่องทางหนึ่ง
ครับ
ซึ่งในวันหยุดราชการมันก็เลยเป็นประเด็นให้คนมีอะไรน่าตื่นเต้น
ครับ
พูดถึงนิดนึง
อืม
ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอกคือเพราะว่าพลเอกประวิตรมาด้วยเสียง2 ใน 3เนี่ยต้องเท่าไหร่อ่ะคุณต้องออกแรงขนาดไหนเพื่อจะเป็นได้อีกแค่7 เดือนขณะที่ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลย คุณเป็นนายกรักษาการไปสัก2 เดือน
แล้วก็เดี๋ยวเลือกตั้ง
และยุบสภา
มันง่ายกว่าหรือเปล่า
คุณก็รักษาการอีก 2-3 เดือนก็ 4-5 เดือนแล้ว
ใช่ใช่ มันไม่ต้องคือมันได้เป็นรักษาการจนกว่ายุบสภาอยู่ดี
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรมากยังไงมันก็อยู่แถวนี้แหละบิ๊กป้อมบิ๊กตู่ คือยังไงบิ๊กป้อมและรักษาการอยู่ดีสมมติบิ๊กตู่ไปอ่ะ
พูดซะจบเลย
แกก็ได้อยู่อยู่ดีแหละ
ไม่ต้องคิดอะไรมากยังไงก็2 คนนี้แหละ
ไม่เราเกิดพลเอกประวิตรไม่แข็งแรงคุณวิษณุก็ขึ้นแทนได้
โอ้คุณวิษณุซึ่งมีบทบาทสำคัญมาตลอดเป็นระยะเวลา 40ปีได้
ลำดับถัดจากพี่ป้อมคือใครนะ
วิษณุ
ลองวิษณุจะได้เห็นสักทีไง
อ๋อ ก็ควรจะได้เหมือนกันนะ
เพราะเราอุตส่าห์ท่านอุตส่าห์เป็นรองมันไม่รู้กี่รอบแล้วอ่ะ
แกก็ป้วนเปี้ยนมากับทุกรัฐบาลให้แกได้เป็นสักครั้งเถอะ
ครับมันเป็นการใช่ไหมทุกคนจะได้เป็นครบนะ
แบ่งกันไปประเทศนี้มันก็แบ่งเค้กกันอยู่ใน
ครบรอบนี้
นะ
แก๊งนี้ 7-8 ปีแล้วเอาให้ฟินกันให้เต็มที่แล้วก็
ครับ
ตู่ไม่เอาก็ให้ป้อม
หลังจากนี้ก็สาบส่งกันไปเลย
นี่ใช้คำว่าฟินนี่มันเป็นการ <laughs>
เอาให้ฟินเอาให้ฟินเอาให้ฟินระดับสันเขื่อนนะเอาให้เต็มที่ไปเลยอะ
มันอย่างกับมันเป็นเรื่อง กิเลสตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่า
ก็การอยากเป็นนายกของคนกลุ่มนี้ก็กิเลสตัณหาอยู่แล้วครับ
การกระหายอำนาจมันเป็นกิเลสตัณหาของทุกคนเหมือนกันนะฮะ
ไม่ทุกคนครับ
อ้าว
ผมไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวสิคืองี้ไม่ใช่
คุณชูวัฒน์ก็ไม่ใช่ครับ
ผมพูดถึงว่าแต่ละคนที่อยากเป็นนายกอ่ะต่อให้เป็นฝ่ายค้านอ่ะมันก็มีแบบความต้องการที่มันแบบใช่ไหม
เขาไม่เรียกกระสันเขาก็เรียกความทะยานหรือว่าความ มีเจตนามุ่งมั่นอะไรก็ว่าไปมันก็แล้วแต่คน
ทะเยอทะยาน ครับ สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนี่ยนะฮะตกลงแล้วเดี๋ยวที่เขาจะเคาะกันออกมาเนี่ยตามที่ คุณสาธุปิตุเตชะรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะ
สาธุ สาธิตครับคุณเปลี่ยนชื่อทำไม
ขอไปสาธิตปิตุเตชะนะฮะ
สาธิตปิตุเดชะไม่ใช่สาธุปิตาเดชะ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะฮะท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
ครับ
วิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ นะฮะ ในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่ได้มีการแยกจำนวนสสแบ่งเขตเนี่ย400 คนบัญชีรายชื่ออีก100 คน และมีการเขียนไว้ในการคำนวณเป็นสัดส่วนกับความสัมพันธ์กับพรรคการเมือง ดังนั้นหากตีความรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขมีความชัดเจนคือต้องหารด้วย100ไม่ใช่500แต่ถ้าใครเห็นต่างต้องไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยซึ่งไม่เกี่ยวกับการพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการ นายแพทย์ระวีมาชมาดลเขายังเถียงเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมเขาต้องการให้หาร100ใช่ไหมคุณชูวัฒน์
ครับหาร500
ให้หาร500
นายแพทย์ระวีเนี่ยแกบอกว่าความ ไอ้ที่บอกว่าร้อยหารเนี่ยมันเป็นแค่ความเห็นของบางคนแค่นั้นเอง
อ๋อ
สองสามคนด้วยซ้ำแกบอกอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสนับสนุนให้ใช้ตัวเลข500 หาร
แล้ว อันนี้มันจริงหรือนายแพทย์ระวีจินตนาการ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
ผมไม่รู้อันนั้นแกอาจจะถูกก็ได้ไงเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
ไม่จริงหรอก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮะ
แกจะอยู่ในเมตาเวิร์สหรือเปล่าเมตาเวิร์ส
Metaverse
ส่วนใหญ่ก็ร้อยหารนั่นแหละ
แต่ว่ามันเป็น Metaverse of Madness
โอ้โห
มันอ่ะก็มันชื่อหนังนะ
ร้ายแรง Doctor Strange
มันชื่อหนัง Madness
เมื่อวานผมโดนเชิญไปดูแล้วผมไม่ได้ไป
ดีเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวมา spoil ผมจะไป
ผมจะเล่าแล้วเนี่ยผมทำแล้ว
ดูบ่ายวันนี้
ผมเล่าดีกว่า
ไม่อย่าเล่าคืออย่างงี้ฮะ
ตอนจบมันมีอย่างนี้ด้วย
ไม่อย่าหยุดหยุดหยุดเดี๋ยว
เฮ้ยตอนจบนี่มันแบบ
ไม่
Doctor Strange แบบ
ไม่เดี๋ยวทัวร์ลงไม่ใช่คุณปลื้มหรอกคนดู
เฮ้ยตอนจบมันนั่นมากเลยนะ
คืองี้เดี๋ยวคนดูจะด่าให้ไม่ได้
ยังไม่ได้เล่าเลยครับ
ผมไม่ด่ารอบนี้มีประชาชนด่าคืองี้ Metaverse of Madness เนี่ยมันมีอีก alternate universe หนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันเละเทะปั่นป่วนวุ่นวายจนแม้กระทั่งไอสิ่งที่มันดีงามปกติอย่าง Doctor Strange เนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นตัวเวรตัวกรรม
ฮะ
ซึ่งบังเอิญผมคิดว่าเมืองไทยมันอยู่ใน alternate universe นั้นอยู่แล้วตอนนี้ไอเรื่องการเมืองเนี่ย
มันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้ว
มันกลับหัวกลับหางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแกอยากจะให้กลับหัวกลับหางต่อด้วยการเอาไปหาร500ใช่ไหม
ครับ
คือ ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่แกก็อย่างนี้แหละแกก็มองไปนี่แหละฮะเมตาเวิร์สไปแล้วเป็นโลกทิพย์ไปแล้ว
อืม
งั้นคงไป
งั้นก็ ให้แกไปจัดการเลือกตั้งแบบ เมตาเวิร์สของแกไปใช่ไหมครับแล้วเป็นนายกอะไรไปเลยถ้าอย่างนั้น
งั้น
นะก็ฝันกันไปเรื่อยๆดีแล้วฮะ
แต่ว่า
ชีวิตต้องอยู่รอดฮะ
คราวนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นายแพทย์ระวีเขาบอกว่าไม่ว่าแนวทางที่ถูกเห็นชอบจะเป็นหารด้วย100หรือ500ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนื่องจากขัดต่อเจตนารมณ์และบทหลักของรัฐธรรมนูญกล่าวคือการหารด้วย100จะขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่าด้วยสสพึงมีรวมถึงมาตรา 93 และ 94 ส่วนกรณีหารด้วยจำนวน500แม้ขัดกับมาตรา 91 แต่สอดคล้องกับมาตรา 93 และ 94 เพราะมันมีปัญหาจริงๆแล้วทั้งสองอย่าง
ครับคือไม่ว่ายังไงบทบัญญัติคุณจะไปแก้ไขตัวกฎหมายธรรมดาหรือแก้ไขกฎหมายประกอบแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญยังไงก็ตามมันก็จะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาอยู่แล้ว ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันไม่มีใครไม่ยื่นหรอกมันก็ต้องยื่นกันคนไม่พอใจคนรู้สึกว่าเสียประโยชน์จากบทบัญญัติเขาก็จะยื่นกันนั้นกรณีเนี้ยยื่นแน่นอน
ไม่แต่ว่า การยื่นเนี่ยมันแบบมีรัฐบาล back up หรือเปล่าล่ะคือใช่ไหมคือคนจำนวนหนึ่งก็เชื่อว่าถ้าเกิดเป็นแบบ หลักร้อยเนี่ยก็คือสูตรแลนสไลด์ก็จะมา
ครับ
ซึ่งพลังประชารัฐจะแลนสไลด์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเดิมเนี่ย เป็นแบบปี62เนี่ยประยุทธ์ก็ happy คือคำถามคือพรรคเล็กหรือว่าพรรคที่มีสสหนึ่งคนจากระบบปัดเศษเนี่ยเขาเคลื่อนไหวเองหรือว่าเขามีการส่งสัญญาณให้ท้ายว่าไปขยับกันหน่อย อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อจะดึงการแก้รัฐธรรมนูญให้ในที่สุดไม่เกิด แล้วก็กลับไปเป็นระบบแบบปี62ก็คือ
ใช่ ใช่
มีสสปัดเศษซึ่งกกตเป็นคนปัดเศษได้ 10,000 คนก็เข้าสภาได้
แล้วก็กลับมาอีกรอบ เป็นไปได้เหมือนกัน
แล้วก็กลายเป็นระบบกล้วยระบบงูเห่าระบบประมูล อะไรกันแบบนี้ที่มันเห็นกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็มีความกังวลอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราก็เห็นว่าโควต้ากรรมาธิการเนี่ยคุณนายแพทย์ระวีเนี่ยไม่ควรจะได้เป็นกรรมาธิการด้วยซ้ำแต่ก็ได้เป็นโควต้ารู้สึกว่าจะของพรรค
ครับ
นั่นไง
ของรัฐบาลด้วยเป็นโควต้ารัฐบาล
คือเราเจอรัฐบาลเล่นละครแบบ
เป็นไปได้
ไม่ใช่รัฐบาลด้วยซ้ำอาจจะเป็นแก๊งทำเนียบนี่แหละเพราะว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเขาหนุนให้แก้ใช่ไหมแล้วเรื่องพรรคใหญ่เขาอยากได้ร้อยอยู่แล้วอะ
ครับ
ก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายหรอกมันผมว่าเสียงในสภาตอนนี้มันยังไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะไปหาร500ได้คุณจะอธิบายยังไงหาร500อ่ะ
ไม่แต่มันคือเรื่องที่ศาลไง
ก็คือ
คือถ้าศาลเคาะมันก็จบเลยไงใช่ไหม้
นั่นแหละ แล วมันจะไปเลือก2ใบทำไมอ่ะใบแรกมันก็500อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ใบแรกมันก็400ใช่ไหมอีกใบนึงให้หารมันตลกผมว่ามันยัง
พอมันแยกสัดส่วนออกมาแล้ว
หาวิธีคำนวณแปลกๆไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ผ่านในกรรมาธิการนะยังไม่ได้โหวตก็ยังไม่รู้คุณหมอระวีก็อาจจะคุยได้ว่ามันมีแค่กรรมาธิการ 2-3 คนเท่านั้นมันก็เพราะมันยังไม่ได้โหวตแต่ว่าไอ้ตัวเบอร์เดียวเนี่ยมันโหวตไปแล้ว มันผ่านฉลุยไปละเป็นคนละเบอร์นะฮะใบบัตรเลือกตั้ง2ใบคนละเบอร์
ครับ พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการหาเสียงเลือกตั้ง ซ่อมนะครับที่ราชบุรีนะครับโดยที่หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยนะฮะ และสสบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพร้อมด้วยนางณัฐนันท์ นิธิพนะ ยางสง่านะฮะผู้สมัครสสเบอร์ที่1ซึ่งอันนี้เขาลงเลือกตั้งซ่อมราชบุรีเขตเก่าของปารินาไกรคุปเนี่ยแหละฮะเขาไปหาเสียงกันเช้าวันนี้เดินทางไปที่ตลาดโพธาราม
อันนี้น่าจะเมื่อวานนะครับเมื่อวาน
นะครับ ตอนนี้เมื่อวานหาเสียงเมื่อวานนะเมื่อวานตอนเช้าแล้วก็ชาวบ้านก็ออกมาพูดคุยสะท้อนปัญหาหลายด้านนะฮะ
ครับเมื่อวาน
เขาไม่ได้บ่นเรื่องอะไรเรื่องปารินาให้ฟังนะฮะเขาก็ไปถึงอนาคตแล้ว คุยเรื่องนโยบายแล้วเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็บ่นเรื่องเศรษฐกิจนะฮะข้าวยากหมากแพงของแพง พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่า เชื่อว่าบิ๊กตู่เนี่ยถึงขีดสุดแล้วและอยากให้มีการยุบสภาเพื่อที่จะได้เปลี่ยนรัฐบาลโดยเร็วเพราะพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปก็แก้ปัญหาเรื่องข้าวของแพงไม่ได้ยิ่งตอนนี้เกษตรกรเดือดร้อนอย่างหนักเพราะต้นทุนการผลิตสูงแต่ราคาขายก็ต่ำ แถมยังต้องไปซื้อของกินซึ่งแพงขึ้นด้วยอีก ของกินแพงด้วยแล้วก็ปรากฏว่าต้นทุนในการผลิต นะเวลาจะแม้กระทั่งอย่างปุ๋ยอย่างอะไรมันก็แพงไปหมด แต่ว่าราคาเกษตรมันดันไม่ได้สูงขึ้นในลำดับเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นปัญหา
ครับ ครับ
ลองฟังครับพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับลงพื้นที่ช่วยลูกพรรคหาเสียง
ผมพบพี่น้องประชาชนเนี่ยพี่น้องประชาชนก็เบื่อ นะอยากจะให้คุณประยุทธ์พ้นไปสักทีนะฮะไอ้ผมก็อภิปรายในสภาไล่คุณประยุทธ์ไปหลายครั้งแล้ว นะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นรัฐบาลเผด็จการนะฮะ คือคุณประยุทธ์เป็นอย่างนั้นนะครับ นะถ้าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยป่านนี้ถูกไล่ออกไปแล้วนี้พอเป็นรัฐบาลทหารมันก็ไม่กล้ายึดอำนาจไม่กล้าอะไรแต่คุณประยุทธ์ก็ลอยนวลอยู่อย่างเงี้ยนะยิ่งถ้าอยู่ต่อไปนะ ผมขออนุญาตใช้คำนี้นะประเทศชาติชิบหายนะครับแต่คุณประยุทธ์ก็ไม่รู้สึก จักตัวเองนะฮะแกก็จะอยู่ไปนี่ก็8 ปีแล้วนะฮะ มันบ้าอะไรบ้าอำนาจหรือจะอยู่ต่อนะครับ คนเราเป็นเพียงปีเดียว2 ปีหรือมากที่สุดก็4 ปี นะสมัยเดียวก็พอแล้วให้คนอื่นเขามาแสดงฝีมือบ้างนะครับแต่คนคนนี้ มันเริ่มต้นจากผิดไงยึดอำนาจมาพอยึดอำนาจมาโกงเลือกตั้งนะครับ นะแล้วก็ได้ไปทีนี้ก็ต้องแสวงหาเพื่อรักษาตำแหน่งเพื่อพ้นอำนาจเมื่อไหร่นะครับก็จะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเพื่อให้มันชนะ แล้วอยู่ต่อไปให้ได้
นั่นคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ครับ คือผมว่าการเลือกตั้งที่ราชบุรีคราวนี้มันมีความหมายไงเพราะมันเป็นพื้นที่ปารีนา
แต่พอไม่มีปารีณาในการเมืองผมพูดตามตรงนะมันหมดสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
มันก็หมดสนุกเพราะว่าคุณปารีณาไม่ได้มีผู้งานไม่ได้ตัวแทนโดยตรงใช่ไหมในการลง
คือ มันเหมือนแกต้องมีโฟโต้บอมมาโผล่นิดนึงอ่ะ
พรรคไม่ส่ง
พอพรรคไม่ส่งแต่ว่า
ทำไมก็ให้คุณปรินาให้คุณทวีส่งลงแทนก็ได้นี่คุณทวียังลงได้อยู่นี่
พรรคไม่ส่งไง
เฮ้ยคุณทวี
พปชรไม่
หาพรรคไม่ทันด้วยนะ
พรรคไม่ส่งเลย
ให้ใคร
หา
แล้ว
ลงแทนเลย
พรรคไม่ทัน
ใช่คุณทวีรู้สึกจะไม่ทันมั้งแต่ว่า
หาพรรคไม่ทันถ้าอย่างนั้น
มันก็ต้องเทคะแนนไปที่ประชาธิปัตย์เพราะประชาธิปัตย์ส่ง
ผมว่าปรินาไม่เทคะแนนให้ใครอ่ะก็แบบ
ส่วน ถ้าอย่างนั้น
กูไม่ได้กูไม่ให้ใครอ่ะ
แต่ถ้าให้เสรีพิสุทธิ์นี่ปรินาเสียไง ใช่ไหมเพราะเสรีพิสุทธิ์เป็นคู่อาฆาตอ่ะ
ไม่แต่ว่าให้ปรินาไปให้ประชาธิปัตย์มันก็ไม่ได้นะกลืนเลือดเหมือนกันนะไปด่าเขาไว้ด้วยไอ้ขี้พงไอ้ไม่ได้คือรอบนี้ให้ใครไม่ได้อะ
เดี๋ยวใช่ระยะยาวมัน มันก็ด่า
ครับ
คือรอบนี้ไม่ ปรินาไม่มีทางเลือกให้ประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ด่าเขาไว้เยอะให้เสรีพิสุทธิ์ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางออกคือ ไปเข้าวัดแล้วก็ลืมเรื่องการเลือกตั้งครั้งนี้ไปซะ
ครับคุณปรินาเป็นหนึ่งนะมีคนที่เวลาเป็นสสในสภาเนี่ยกล้าท้าทายคุณชวนแล้วก็นอกสภาในกรรมาธิการเนี่ย ก็ซัดเสรีพิสุทธิ์คือแกเล่นมาหมดคือถ้าพูดถึงข้ามรุ่นเนี่ยมันไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้
อานันท์ปัญญาชุนแกก็เล่น
แกก็เล่นอดีตนายก2 คนแล้วก็
ใช่
อดีตผบ.ตร.อีกคนหนึ่ง
อภิสิทธิ์แกก็เคยเล่นไหมอภิสิทธิ์ทุกคนทักษิณยิ่งลักษณ์
ฮะ ยังไม่จำเป็น
อภิสิทธิ์ก็เคยนะ
ครับ
เคยสมัยอยู่เพื่อไทยเปล่า
ทักษิณยิ่งลักษณ์ชวนอานันท์
ผลงานครบ
อย่างน้อย4 คนเนี่ย
ครับครับเพราะอำลาการเมืองได้พอดีคือผลงานครบนะครับส่วนบิ๊กตู่เนี่ยก็ เดินหน้าในการเขาบอกว่ากันว่าไม่ให้มีการประมูล ซึ่งเมื่อเช้าผมฟังคุณสันติพร้อมพัฒน์นิดเดียวนะผมแค่อัปเดตเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ให้มีการประมูลอันนี้มันจะยกโครงการให้เราไม่ประมูล
อ๋อ
มันจะยกให้เจ้าสัวโดยไม่ประมูล
อ้าว
ไม่มันประมูลไปแล้วแล้วก็วงสยามได้
เออ
ไม่มันมี
เออ ไม่แต่โจ้เขาบอกไม่ได้ประมูลโจ้บอกไม่ได้ประมูล
ก็ถ้าไปเชื่อยุทธ ผมก็ไม่รู้จะเชื่อคุณยุทธพงศ์ได้ขนาดไหนเรื่องนี้เพราะว่าแกแถลงในแบบที่โอ้โหมัน
เออ
เฮ้ย
เหลือเกิน
มันเป็นสัญญาสัมปทานไม่
โจ้
มันต้องมีมันมี
ประมูลได้ยังไง
ก็โจ้เขาบอกไม่ได้ประมูลนะเขาแถลงทุกวันนะ
แล้ว คืองี้เดี๋ยวผมอ่านที่คุณสันติชี้แจงนิดนึงเพราะว่าคุณสันติพร้อมพัฒน์เมื่อเช้านี้เขาชี้แจงเมื่อวานก็ชี้แจงรอบนึงแต่ประเด็นก็คือว่าคุณสันติเนี่ยเขาบอกว่ากรมธนารักษ์เนี่ยทำทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วการให้ข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริงถ้าพูดแบบส่วนตัวก็ว่าไปยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ถือหุ้น
เออ
ใหญ่ใน East Water แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคถือหุ้น 40% ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนไม่ใช่รัฐวิสาหกิจจึงไม่สามารถไปเอื้ออะไรได้ ก็มันก็เป็นบริษัทเก่าอยู่มาตั้งนานแล้วไม่ใช่ทุกคนก็รู้จักแต่ว่าเขาได้เดียวนี้ใช่ไหม
ใช่เขาได้ดีลนี้มันเป็น infrastructure หลักใน EC เลย
แล้วประเด็นคือมันอะไรกันนะกันหนาคือหมายว่ามัน
แล้ว มันครบสัญญาสัมปทาน30 ปีแล้วมันก็มีการประมูลใหม่ประกวดราคาใหม่
อ๋อมันจะต่อ ได้อีกอะไรเงี้ยไหม
อ่า
คนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมได้โอเค
ทีนี้บริษัทEast Water เนี่ยมันเป็นบริษัทลูกของการประปา
อืม
การประปาเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ
เออ
แต่ ไอ้ East Water เนี่ยมันเป็น
ฮะฮะ
บริษัทลูกของการประปาอีกทีนึง
ไม่ตอนแรกผมเห็นข่าวนี้ผมถามว่า มันก็ต้องเอื้อไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ผมก็มันเป็นรัฐวิสาหกิจมันต้อง
ไม่มันก็ต้องอยู่ในส่วนเอกชนไงคุณก็ต้องไปแข่งกัน
อ๋อมันกลายเป็นเอกชนไปแล้วด้วย
ใช่คุณเวลารัฐวิสาหกิจต้องไปมูลแข่งกับใครก็ต้องถือเป็นเอกชน
แต่ว่าเท่าที่ทราบแค่ประเด็นนี้ก็คือว่าพอเรื่องนี้พอจะเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนายกอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวเป็น
ใช่
กระแสวิจารณ์ไง
นายกเนี่ย play safe เสมอทุกโครงการช้าได้
play safe และเพราะว่าเดี๋ยวโดนด่าในสภา
โคตรราชการเอางี้ละกันสำหรับนายกคนนี้เนี่ยโคตรราชการ
คือเอาไอ้ คือไม่อยากโดนด่าในสภาเดี๋ยวมีแผลเพิ่ม
ไม่แต่มันอาจจะเป็นว่าเรื่องนี้ฟังแล้วมันก็แปลกๆไง
แปลกจริง
คือก็ถ้าฟังที่คุณยุทธพงศ์แกพูดเนี่ยคือมันไม่ได้ประมูลนะคือไปให้บริษัทหนึ่งได้งานไง
อืม โอเค
คือถ้าตามที่แกพูดมันเป็นอย่างเงี้ยนะคือมันมีบริษัทหนึ่งที่ได้งานนะ
อืม
20,000 กว่าล้านแล้วแบบเราไม่ได้ประมูล
อ๋อโอเค
มันไม่ได้เป็นการคือมันไม่ใช่เรื่อง East Water มันเป็นเรื่องของบริษัทที่ได้งานจาก East Water ไง
แต่กรณีเนี้ยเจ้างานเจ้าภาพคนที่ประมูลเนี่ยคือกรมธนารักษ์
บริษัทชื่อภาษาไทยนั่นนะ
ซึ่งคุณ
ซึ่งมันก็เป็นขอบเขตงานที่ส่วนราชการประมูลได้แล้ว เตรียมการเซ็นสัญญาสัญญาสัมปทาน30 ปีของวงสยามก่อสร้างเนี่ยเขาเป็นผู้ชนะประกวดราคาด้วยการราคาเขาให้ผลตอบแทนกับรัฐเนี่ยสูงกว่ามากกับ
อืม
อ๋อ
ที่คุณสันติบอกนะสูงกว่าระดับหมื่นล้านเลยอ่ะ
ที่คุณสันติชี้แจงก็คือว่าไม่มีอะไรแต่ว่าคุณสันติเขาก็บอกว่ายุทธพงศ์เลยแหละมาเปิดประเด็นแล้วกลายเป็นเรื่องซึ่ง
หลายหมื่นล้านเลย
นั่นขึ้นมานะฮะ
เออ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องช็อกอยู่แล้วตอนที่ข่าวมันออกว่าวงสยามได้อะ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
แล้วจริงๆเขาฟ้องศาลปกครองหลายทีแล้วนะฮะอีสวอเตอร์ก็ฟ้อง
อืม
อ๋อ
ศาลปกครองแล้วศาลปกครองก็ยกหมด
อ๋อแต่
ก็คือวงสยามชนะ
คุณสันติเขาบอกว่าเมื่อเห็นกระแสความไม่เข้าใจเนี่ยก็คงจะไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งกรมธนารักษ์เนี่ยกระทรวงการคลังก็จะไปตรวจสอบให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกัน
เออ ครับ
นะฮะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าตลอด 30 ปีที่ผ่านมาบริษัทที่ได้รับสัมปทานจ่ายผลประโยชน์ให้กับรัฐ 552 ล้านบาทเมื่อกรมธนารักษ์เปิดประมูลใหม่บริษัทที่แข่งขันให้ผลประโยชน์กับรัฐ 25,000 ล้านบาทแตกต่างกันมากกว่าเท่าที่คำนวณ เท่ากี่เท่าก็คำนวณไม่ถูกต้องถามบริษัทที่แพ้ประมูลว่าในอดีต 30 ปีที่ผ่านมาเงินเหล่านี้ไปไหนหมดซึ่งเป็นข้อสำคัญที่เราไปตรวจสอบโอเค
คืออันนี้ผมว่าคุณสันติก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่แฟร์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเพราะว่าตัวเลขมันแบบเดิมสัมปทานเขาให้500คราวนี้ให้
อืม
25,000 มันต่างกันเยอะไป
อืม
มันเป็นไปได้ว่าระยะแรกเนี่ยการสัมปทานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนท่อส่งน้ำอะไรทั้งหมด
ฮะฮะ
ซึ่งจะต่างจากเจ้าใหม่ที่เข้ามาที่มีใช้ของที่ลงทุนไปแล้วมันก็จะต่างกันฮะนั้นเรื่องนี้ให้ทางบริษัทให้ทางกรมธนารักษ์เขาชี้แจงดีกว่า
ครับ ครับ แต่ว่าจู่ๆก็เหมือนกับเลื่อนออกไปก่อน
แต่ว่ารัฐบาลก็ชี้แจงไม่ดีนะคือคุณโจ้เนี่ยแกขยันชี้แจง <laughs> แกแถลงซ้ำๆเนี่ยทุกอาทิตย์ไงใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วมีรอบพิเศษคือมีรอบวันศุกร์หรือรอบวันจันทร์อีกอย่างเงี้ย
ฮะ
คือรัฐบาลเนี่ยก็ต้องชี้แจงให้มันมากกว่านี้
ก็นั่นคือประเด็นเรื่อง East Water เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะฟังจากนายกรัฐมนตรีที่เมื่อวานนี้ท่านบอกว่า ก็สู้ต่อไปไม่กลัวเกมโค่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องมีการ ดำเนินคดีกับเยาวชนกันอีกนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันสักครู่ครับ